สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็เปิดตัวออกมานี่ครับ บอนสีละเลยแห่รักเอ่ยแห่ถูกแล้ว <laughs> นี่ครับบอนสีรักเอยนะครับเนาะวันนี้ก็เอามาให้ดูกันแบบเต็มๆเลยวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องบอนสีรักเอยกับศิลาหน้าทองศิลาหุ้มทองณหน้าทองไม่ใช่ <laughs> เออแต่มันมีบอนสีณหน้าทองนะศิลาหุ้มทองหน้าเทพเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเรามาเปิดหัวกันกับบอนสีรักเอยก่อนนะครับบอนสีรักเอยนี่เป็นบอนสีที่อาจารย์มงคลนะครับเป็นผู้ผสมขึ้นมานะครับเนาะก็ลักษณะใบก็จะเป็นนี่ครับเป็นบอนเป็นบอนด่างเป็นบอนด่าง มันจะมีด่างเหลืองกับด่างขาวนะครับแล้วก็กระดูกเป็นสีแดงนะครับใบเป็นสีเขียวแต่เออเป็นบอนใบไทยใบอะไรอันนี้ผมไม่รู้ <laughs> รู้สึกว่าอยากจะมาให้ดูแต่ข้อมูลไม่เต็ม <laughs> เอาถือว่าเป็นบอนสีใบสวยแล้วกัน <laughs> นี่นะครับบอนสีรักเอยเนาะเขาก็จะด่างนะครับด่างสวยนะครับ สวยมากบอนสีรักเอยจริงแล้วก็ชอบนะ ราคาแรงนะครับราคาแรงมากนะครับก็สมละสมราคาแรงเพราะว่ามันทำยากเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ด่างได้ด่างสวยๆแบบนี้มันกว่าจะผ่าได้แบบนี้ก็น่าจะยากอยู่นะครับผมยังไม่เคยผ่าเลยก็มีอยู่เนี่ยมีสองต้นอีกต้นอยู่ในนู่นในเอ่อในกระโจมนะครับต้นนี้ก็สวยนะครับเนาะก็เลยเอามาให้ชมกันนะครับชมบอนสีสวยๆกันนะครับแล้วก็ศิลาหุ้มทองหน้าเทพอ่าหน้าเทพเป็นยังไงอ่ามันก็จะคล้ายๆกับพี่สอนรามนะครับเทพพิทักษ์ <laughs> ไม่ใช่นะครับอันนั้นพี่สอนรามนั้นเขาดารา นามสกุลเขาเทพพิทักษ์แต่นี้เขาเรียกหน้าเทพก็คือมันมันด่างนะครับเนาะศิลาหุ้มทองมันด่างนี่เห็นไหมมันด่างชมพูด่างเหลืองนะครับอืมสวยมากนะครับศิลาหุ้มทองนี่ครับสวยอะ่ะเดี๋ยวผมต้องขึ้นเป็นไซส์กระถางแปดนิ้วก่อนนะครับขึ้นไซส์กระถางแปดนิ้วก่อน นี่ครับกระดูกเขาก็ จะเป็นสีเขียวนะครับเนาะแล้วก็มี สีชมพูละเลื่อละเลื่อนะครับแต่ถ้าเป็นศิลาหุ้มทองแบบหน้าธรรมดานะครับก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ ศิลาหุ้มทอง หน้าธรรมดานี่ครับหน้าธรรมดากับแบบเนี้ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับ นี่ หน้าธรรมดามันก็สวยนะ จริงๆเมื่อก่อนศิลาหุ้มทองเนี่ยมันไม่มีหน้าเทพหรอกครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าใครไปผ่าแล้วมันแผงออกมาเป็นเป็นหน้าด่างนะครับมันก็เลยเป็นศิลาหุ้มทองหน้าเทพจริงๆเราน่าจะเอาไปตั้งเป็นชื่ออีกอย่างหนึ่งเนาะ <laughs> นี่แต่อันนี้เป็นศิลาหุ้มทอง เอ่อ original นะ <laughs> นี่ดูรากเดี๋ยวก็จะได้เปลี่ยนกระถางอีกละนะครับเนาะ ก็ยัง ยังไม่มีเวลานะครับก็ ไปไปกันต่อนะครับสำหรับบอนสีนะครับอันนี้ก็เป็นเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะครับนี่เศรษฐีพันล้านหน้าแดงเห็นไหม ถ้าหน้าธรรมดาเขาจะไม่แดงแบบนี้นะครับอันนี้เขาเรียกเศรษฐีพันล้านหน้าแดงเนาะ นี่ แก้มแดงแดงจะไว้ใจได้กา <laughs> อันนั้นเพลงคุณรันนาคำมินนะครับโอ้ยเป็นศิลปินคนเหนือนะครับเนาะก็เดี๋ยวนี้ก็ ยังหายไปไหนไม่รู้แล้วนะครับเมื่อก่อนนี้ดังมากคุณลานนา <laughs> เอาอันนี้เราคุยเรื่องเรื่องบอนสีแล้วเราไปเรื่องเพลงได้ไงเนี่ยให้แม่ <laughs> เบิดชัยนี่ก็นะ นี่ครับ แล้วก็ เอ่อผมพิมานนะครับผ่ามาฟุกได้ต้นหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวรอก่อนพรหมพิมานมีคนถามมาเยอะมากนะครับมันหมดนะครับเนาะ นี่ครับแล้วก็ผมก็ยังเคืองใจกับไอ้ บอนสีเพชรเมืองนนท์นะครับ แต่อันนี้ดูแล้วไม่น่าใช่ที่เราเอฟมานะครับเขาบอกว่าเพชรเมืองนนท์แต่ดูแล้วไม่ใช่นะครับ น่าจะเทพอักษรา ชัวร์ปราบแน่นอน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเราก็เลี้ยงไปนะครับส่วนเพชรเมืองนนท์ ผมก็ไปเอฟมาละเอฟมาอีกต้นหนึ่ง นี่ <laughs> จริงๆแล้วเพชรเมืองนนท์เป็นแบบนี้นะนี่ นี่ครับจริงๆแล้วเพชรเมืองนนท์เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเขาจะไม่มีกาบเนาะ เขาจะด่างแบบนี้นะครับอันนี้คือเพชรเมืองนนท์นะครับอันนี้คือได้มาละ ก็มันเคืองใจก็ไปหา เอฟ เอามาจนได้นะครับสำหรับเบิดชัยเนาะ ก็ เอฟ เรื่อยๆนะครับเนาะก็ เอฟ แบบบางอันก็เจออันไหนสวยก็ เอฟ นะครับ เอฟ มาก็ต้นเล็กๆแหละพอต้นโตๆเราก็ เรา เราก็ไม่มีปัญญาซื้อ <laughs> เอฟ มาต้นเล็กๆถูกๆนะครับดู ยอดมงกุฎต้นนี้ครับโอ้ นี่ โอ้ดูรากเดี๋ยวต้องขึ้นกระถางอันนี้ต้องขึ้นกระถางสิบนิ้วแล้วล่ะดูครับยอดมงกุฎสวยมาก นี่ครับเลี้ยงให้มันเป็นพุ่มเป็นกอ <laughs> นี่สวยครับยอดมงกุฎรอก่อนนะครับคือผมเอฟต้นเล็กๆมานะครับยังไม่ได้ผ่าเนาะยังไม่ได้ผ่าทำจำนวนนะครับมันก็เลย ยังไม่ค่อยมีจำนวนนะครับสำหรับบอนสีด่างๆสวยๆแบบเนี้ย มันก็มีน้อยอยู่นะครับเนาะยังไม่โต อืมนี่ครับบอนสีของเบิดชัยก็ประมาณนี้อันนี้มาดูตู้นี้นะครับ นี่ พระนครก็ยังมีอยู่นะครับ โอ้แล้วก็ต้นนี้สวยต้นนี้สวย เอ้ยเดี๋ยวเราเอาต้นนี้มาดูครับ อืบนี่ โอ้โหดารานพรัตน์นะครับ โอ้ยต้นนี้ป้ายสวยจริงนะครับเนาะ นี่แหละครับดารานพรัตน์ก็ราคาก็ยังแพงอยู่นะครับดารานพรัตน์ก็ แต่เมื่อก่อนแพงแต่ตอนนี้ อ่าเก้าร้อยเก้าสิบนี่ถือยังถือว่าแพงเนาะนะครับเก้าร้อยเก้าสิบก็ยังถือว่าแพง <laughs> สำหรับคนแบบเราๆนะครับแต่อันนี้ผมก็เอามาตั้งแม่นะครับมาเอามาตั้งแม่ไว้นะครับเนาะใส่กระถางหกไว้ละ เดี๋ยวก็ถ้ามันโตอีกนิดเราก็เปลี่ยนกระถางขยับกระถางเอานะครับคือถ้าเราใส่แบบ กระถางสิบหรือกระถาง ใหญ่ๆไปเลยนะครับมันก็ได้แหละแต่ผมรู้สึกว่ามันจะ เอ่อมันจะโตช้านะครับ คือมันหาอาหารได้ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยนี่คือไม่ทั่วนะครับหาอาหารได้ไม่ทั่ว นะครับมันก็เลย มันก็เลยจะโตช้านะครับผมก็เลยขยับกระถางเอาจากสี่เป็นหกนะครับจากหกเป็นแปดแปดเป็นสิบอะไรแบบนี้ครับ โอ้แล้วดูตุ๊กแก โอ้ตุ๊กแกต้นนี้ แจ่มแมวมาก <laughs> เออสวยนะตุ๊กแกต้นนี้ มันเป็นตุ๊กแกก้านดำแต่จริงๆแล้วไอ้ ถ้าใบแก่ๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าใบอ่อนเขาจะเป็นสีแบบนี้ อุ้ยลายมันสวยบอนสีตุ๊กแกลายมันสวยมาก นี่แหละครับแล้วก็นี่คือบอนเหลืองนะครับบอนเหลือง บอนเหลืองก็เริ่มโตแล้วนะครับมีพี่ๆเพื่อนๆทักมาจองเยอะมากนะครับบอนเหลือง นี่แหละครับบอนสีของเบิดชัยเนาะ นี่ก็เป็นนางรากสดนะครับเนาะนางรากสด นางรากสดนี้เดี๋ยว รอก่อนนะครับรอมันฟอร์มสวยๆกัดสีดีๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันกันสำหรับนางรากสดนะครับก็มีคนทักถามมาเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นอีกตู้หนึ่ง โอ้ยเทพเทวาป้ายเนี่ย อืมเพื่อนๆพี่ๆนี่ อันนี้คือเทพเทวานะครับแต่เขาป้ายเห็นไหมคล้ายๆชายชนนะ แต่ไม่เหมือนนะครับโอ้เขาเป็นกระดูกสีแดงนะครับเทพเทวาป้าย นี่ <laughs> ใบเยอะมาก โอ้บอนสีนี่มันก็มีเอกลักษณ์ของมันนะครับมันก็สวย แต่ละต้นนี่สวยไปคนละแบบนะครับ เราก็เลยถึงต้องหลงนะครับเพราะว่าคนหลงบอนสีอะ หลงมาก <laughs> แล้วก็โรงเรือนก็เสร็จแล้วนะครับ ดูโอ้โหใหญ่โตนะครับอลังการมากนะครับบอนสี อือหือเดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวผมจะทำอ่า อ่าโรงเรือนบอนสีอีกนะครับเนาะก็คุณพ่อก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับเนาะ ที่ขยายใหญ่โตไม่ใช่เพราะอะไรหรอกมันไม่มีที่ไว้ละ เราทำจำนวนไว้แล้วก็มันก็เยอะนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยขายบอนสีแล้วได้กำไรเยอะอะไรแบบนี้ไม่ใช่เลยนะครับคือรักล้วนๆนะครับเนาะ ถ้าถามว่า <laughs> ขายบอนสีได้กำไรเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ขายราคาถูกนะครับเนาะ ไหนจะ ค่านู่นค่านี่อีกค่ากระถางอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะมันจิปาถะนะครับเวลาแพ็คก็ <laughs> เสียกล่องนี่ผมซื้อมาเองนะครับซื้อกล่องแพ็คไปรษณีย์ซื้อสกอตเทป ทิชชู่อะไรแบบเนี้ยนะ <laughs> มันก็เลยแบบ แบบเออรวมๆกันในนั้นนะครับเนาะถือว่าแบ่งๆกันไปขายนะครับก็ถ้าเป็นบอนสีทำเองก็ ก็โอเคนะครับผมก็ขายในราคาปกติราคาจับต้องได้นะครับ นี่นะครับบอนสีของเบิดชัยเนาะวันนี้ก็แค่นี้นะครับพามาชมบอนสีอัปเดตบอนสีศิลาหุ้มทองแล้วก็บอนสี รักเอยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ